คุณ
วันนี้มาตรงเวลาดีนี่
อืม ก็ผมดีใจเนี่ยคุณที่คุณให้โอกาสผมอะ อืมแล้วเราไปไหนกันต่อดี
อืม ตามใจนายแล้วกัน วันนี้ฉันยกให้เป็นวันของนาย โทษฐานที่ให้ตากฝนเมื่อคืน
งั้น ไปกินข้าวแล้วกันเนาะดีไหมผมหิวพอดีเลยอ่ะ มัน หิว
เมื่อคืนกินอาหารในท่อยังไม่อิ่มเหรอฮะไอ้แมลงสาบ
อืม อืม
อะไร
อืม คุณด่าผมแล้วอะ โอ้ยชอบชอบชอบได้อีกได้อีกได้อีกเร็วเร็ว ได้อีก ฮะ ไม่ยิ้มหน่อยเหรอถ้าคุณไม่ยิ้มเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาหนังให้ดู ผมชอบดูเรื่องนี้มาก นี่คุณเคยดูไหมเรื่องนี้เนี่ยผมชอบเรื่องนี้มากนี่นี่นี่
ขอดูหน่อย
มันมันเป็นเรื่องที่ผมโปรดปรานแล้วแล้วคือผมดูนะผมคิดถึงคุณตลอดเลย
อ๋อ นางเอกหน้าคุ้นๆเนาะ
นะคุณ จริงๆก็น่าคล้ายๆคุณนะ แต่ว่า คุณน่ารักกว่า
เออ ก็จริงอะ
ไปกินข้าวกัน แต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่เหมือนคุณนะผมว่าคุณปากห้อยกว่าเขา
<laughs> ตลกมากอะ
ไปกินข้าวกันแหละ
ไปกินข้าว
โอ้ยอายเขาไหมอะ ตอนเรากินข้าวเสร็จเนี่ย เราไปไหนกันดีอะ
อยากไปไหนก็แล้วแต่นายดิ
จริงอะ
จริงสิ
แน่
แน่สิ
ไม่มั่วนะ
หุบปาก
ไม่มั่วสิ
รักอยากบอกให้รู้ จะบอกซ้ำๆทุกๆวันจะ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 รักจากปากของฉัน มันมีความหมายมากมายพูดให้เธอได้ยิน
อืมเรื่องนี้เคยดูพอดีเลย นี่ ผมชอบเรื่องนี้มาก
คุ้นๆเนาะ
อืมเรื่องนี้นางเอกน่ารักมากเลยนะคุณ
เหมือนไหม
อืม ก็เหมือนนะ แล้วเวลาผมดูแล้วผมนึกถึงคุณตลอดเลยอ่ะ มันน่ารักอ่ะ นางเอกน่ารักมากเรื่องเนี้ยผมชอบชอบแต่ผมว่าคุณน่ารักกว่าเยอะเลย แต่จริงๆดูไปดูมาคุณก็หน้าเหมือนเขานะ หน้าแบบ คล้ายๆกัน สูงๆผมยาวหมวยๆหน่อยๆอืมแต่เสียอย่างเดียวที่ไม่ทำให้คุณไม่เหมือนอะ
อืม
เหมือนคุณมีกุนเชียงติดปากอะ โอ้ย
ตลกเหรอ
อ๋อ
จะไปกินข้าวก็ไป